แตงโม สรรพคุณและข้อควรระวัง เนื้อของแตงโมมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ทำให้มีคุณสมบัติเย็น เมื่อกินแล้วให้ความรู้สึกหวานชื่นใจ ช่วยคลายร้อน จึงมักนิยมกินแตงโมกันในช่วงเวลาอากาศร้อน นอกจากกินเพื่อช่วยให้คลายร้อนแล้ว แตงโมยังมีสรรพคุณมากมายดังนี้ แตงโมเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการลดความอ้วน และควบคุมน้ำหนักอย่างมาก ทั้งยังสามารถป้องกันและลดการสะสมของไขมันที่จับอยู่ภายในหลอดเลือดได้ ในแตงโมยังมีไลโคปีนที่เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งในส่วนต่างๆของร่างกาย รวมไปถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจได้ นอกจากนี้ แตงโมยังช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา และสามารถใช้ล้างพิษจากอาหารที่ทานเข้าไปก่อนหน้าได้ด้วย ทั้งยังช่วยลดอาการเป็นไข้ คอแห้ง และรักษาแผลในปากได้เป็นอย่างดี แตงโมมีสารชนิดหนึ่งคือซิทรูไลน์ที่สามารถช่วยขยายหลอดเลือดแดงภายในร่างกายได้ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากต่อคนเป็นโรคอ้วนและโรคเบาหวาน เพราะมีแคลอรี่ต่ำมาก สามารถพบสารนี้ได้มากที่เปลือกของแตงโม ดังนั้น การกินแตงโมให้ได้ประโยชน์มากที่สุด จึงควรกินเนื้อแตงโมกับเปลือกขาวๆด้วย นอกจากนี้ยังสามารถใช้แตงโมในการบำรุงผิวกายได้ ด้วยการเอาแตงโมมาพอกหน้า หรือใช้ทำทรีทเมนต์เพื่อบำรุงผิว ทำให้ผิวชุ่มชื้น แก้ปัญหาผิวแห้งกร้าน การพอกหน้าด้วยแตงโมยังช่วยดูดซับความมันบนใบหน้า และลดอาการแสบแดงที่เกิดจากผิวไหม้แดดได้อีกด้วย วิธีการทำแตงโมพอกหน้าสามารถทำได้ง่ายๆ โดยนำเนื้อแตงโมมาฝานเป็นแผ่นบางๆ แล้วนำไปวางไว้ในผ้าขาวบาง จากนั้นจึงนำมาวางบนใบหน้าให้ทั่ว แล้วทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที หลังจากนั้นจึงล้างหน้าด้วยน้ำสะอาด ข้อควรระวัง แตงโมเป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณมากมาย แต่ก็มีผู้ป่วยบางประเภทที่ไม่ควรทานแตงโม อันได้แก่ ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะ ม้ามไม่แข็งแรง เป็นโรคกระเพาะลำไส้อักเสบ ผู้หญิงหลังคลอด คนที่เพิ่งหายจากอาการป่วยหนักๆ ผู้ที่มีอาการท้องเสียท้องร่วง ผู้มีปัญหาปัสสาวะบ่อย เป็นต้น